สวัสดีครับ เจกมาแล้วครับ เจกเก้าสิบครับวันนี้นี่จะพาน้องๆมาดูนะครับ เดอะริงเจอร์ เป็นปืนของเล่นนะครับ บอกไว้เลยว่าเป็นปืนของเล่นนะ เป็นปืนโมเดลเกรดสะสมนะครับ ดู นะ เห็นไหมเอ่ย สวยกิ๊บเลย อันนี้เจกเก็บไว้ในตู้โชว์เลยนะ อันนี้เอาออกมาให้ดูแบ่งปันของพี่จีนครับทำดีมากเลย ใช้งานได้จริงนะครับ ต้นแบบ เป็นต้นแบบได้เลย นี่นะฮะ นี่ เห็นไหม นี่นะครับ ง้างนกนะครับ ง้างนกยิงนะครับ เชะนะครับ นี่ ด้านนี้ ด้านนี้ มีลูกเลื่อนปรับนะครับ ปรับขึ้นลง ขึ้นลงนกนะครับ อ่า ขึ้นลงนก ยิงหนึ่งยิงสองนะครับ นี่ เป็นโมเดลที่ สมบูรณ์มากนะครับ ตัวนี้ ไปจับมาจากตลาดมืดนานและหลาย สักสิบปีได้สิบปีที่แล้ว นะครับ ในสภาพนี้เลยในราคา ไม่บอกดีกว่า มัน ด้วยความสวยและด้วยลูกเล่นของมัน ราคาถือว่าถูกมากๆ ไม่ถึงร้อยบาท นะครับ ตาดีได้ตาร้ายเสียครับ ตลาดมืดคลองถมบ้านเรา สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะ พามาดูของเล่นอาเจก <laughs> สมัยก่อน นะครับ ฝากติดตามช่องด้วยครับ สวัสดีครับ